ไปกูโดดละ โอ้ยไอ้เหี้ย frame rate ตกเลยสัตว์
ไปเดินไปเดินไปปิ๊บไปเดินไปเดินไปปิ๊บไปเดินไปเดินไปปิ๊บ
มึงอย่าลงโพชิงกี้สนามมวยให้กูยิง AK อีกนะ
ด่านนี้มันไม่มีนะ
ไม่ด่านหน้าถ้าได้นะ
อุ้ยมีคนลงกับผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูมาลงที่อะไรหลังคา
หาแล้วมีคนลงกับผมชิบหายแล้ว
เก็บปืนไป กูสอยอย่างเดียวตอนนี้ กูไม่มีเหี้ยอะไรจะเสียละเพราะว่ามันไม่มีใครลงกับกู
อุ้ยมีคนอยู่กับผมสองคน
ยิงให้ตายยิงให้ตาย
ยิงไม่ตายหรอกพี่ผมมีปืนพก
วิ่งมาหาวิ่งมา
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหกูไปไม่ได้หรอก
ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงผมใจเย็นใจเย็นผมยังไม่มีปืนเลย
เย็นพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงผมใจเย็นใจเย็นผมยังไม่มีปืนเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ตอนนี้กูเห็นมึง
มันอยู่แถวๆผมมันอยู่แถวๆผม
แต่แถวไหนล่ะกูเห็นมึงเนี่ย
ข้างหน้าผมข้างหน้าผมเลยเนี่ยแถวๆเนี้ยข้างหน้าผมเนี่ย
แป๊บให้กูเข้าไปใกล้ๆ
อยู่ตรงนั้นอะตรงนั้นอะตรงบ้านอะ
อ๋อตรงบ้านนี้ใช่ไหม
พี่ผมจะตายแล้ว
มันมีกันกี่คน
สองคน วิ่งมาวิ่งมาเร็ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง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 อย่ายิงพี่ยิงมาเลย
เดี๋ยวไอสัตว์ไอเหี้ยแมว
ยิงมัน
กูเห็นแล้ว
ตรงนั้นแหละยิงเลยกาดเลยตรงนั้นแหละเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละ
มันมาคนเดียวใช่ไหมตัวเนี้ย
ตรงบ้านมี ตรงบ้านมาเฮ้ยตรงไอ้นี่มาไอ้นี่ มาสองคนดิ
ไม่ตรงเนี้ย
มันวนอยู่มันวนอยู่มันวนอยู่มันคานอยู่
เสียงรถมาละ
นั่นไงรถ อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห
นี่ไงคานวนอยู่จริงๆด้วย
เอาเด
お前はもう死んでいる。何？
เอาเด
ไว้ เอาเด้เอาเด้
เฮ้ยมีอีก
เลสโซนนะพี่
เออ มีอีก
เฮ้ยตัวผมมีกระสุนลูกเกดอะหยิบมาหยิบเอา
โอ้โห
เดี๋ยว
<laughs> ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วต้องโดนว่าแล้วต้องโดนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์โอ้